ดอกผักชีเด้อค่ะ ผักปลอดสารเด้อค่ะ ไอ้บักเขือ บักเขือแหล่ บักเขือแหล่ บักเขือหำลิง เอาก็เป็นตาซังเลยบักเขือแม่ งามเลย เด็ดอยู่บ่บักเขือ ฮะ บักเขือม่วงเลยตาซังเลยบางเนี่ย เนี่ย เขือม่วงนะพี่น้อง งามงาม เขือม่วง เขือม่วง มันกลายพันธุ์ตัวนี้ หรือมันเป็นพันธุ์นี่บ่ มันข่มขืนกันพี่น้อง บักอันนี้มันข่มขืนกันพี่น้อง เขือ ตรงไว้ในมันนำเนี่ย เออ เขือม่วง เขือม่วงพี่น้อง กะเพราแดง กะเพราแดง กะเพราแดงพี่น้อง ไอ้อะไรเกาะ อะไรเกาะ อะไรเกาะนี่ โอ้ ข้อยฮ้อน ข้อยลืมเอาหมวก หมวกข้อยอยู่ โอ้ นี่เด้หมวกข้อยก็ <laughs> หมวกแขวนคอไว้ กูลืมเอาหมวกว่าซั่น ว่าหมวกกูอยู่ไสว่าซั่น หมวกแขวนคอไว้นี่แหม ว่าฮ้อนๆ หมวกลืมเอามาว่าซั่น แขวนคอเจ้าของไว้ โอ้ย นี่แหละเขาว่าคนนั่น ประสาทหลังใหญ่คักแล้วพี่น้องจ้า ประสาทหลังใหญ่คักแล้วข่อยนั่นพี่น้องเอ้ย อันหมวก อันเอาเสื้อผูกคอไว้ ย่านมันลืม บัดนั้นหาหมวกแล้วบัดนี้ เขือพี่น้อง เขือเปาะ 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 นั่น โอเค โอเค เจออย่างนี้ใครไม่รักแล้วก็บ้าแล้ว ป้า ตัวมันก็เป็นอยู่เพื่อลูกตัวนี้แหม พี่น้อง อยู่เพื่อลูก พี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย อยู่เพื่อลูก บักฮุงติง เอา มันก็เป็นบักฮุงติง ติง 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 อยู่เพื่อลูกนะคะ อยู่เพื่อลูก อยู่เพื่อลูก พี่น้อง อยู่เพื่อลูก อันนี้ดอกผัก ไอ้หอมป้อมบอก ชีละ ชีไทย ชีลาว ชีฝรั่งบอก อันนั้นชีลาว อันนี้พี่น้อง บ่แต่ไอ้บักฮุงนี่บ่แม่นแตงโมเด้อนี่เด้อ เอามีเลขตัวนั้นเด้อ มาเบิ่งทำไมมื้อนี้ มันบ่เลขมื้อนี้จะบอก 11 อีกจะบ่นี่แหม ไม่ ลอตเตอรี่ไทยไปหาทางใดเนาะ ลอตเตอรี่ไทยนี่นะ เออ เจ้าบักฮุงแหม มันก็งามปานนี้แหละ ว่าบ่งามอีพี่บ้า เออ มะละกอ มะละกอค่ะ มะละกอค่ะ กัญญาลารัตน์นะคะ จะพามาชมสวนเนาะ สวนหมู่พี่น้อง มันก็ดีปานนี้ล่ะ จักหน่อยฝนตกมามันจะได้กินนำอันนี้ล่ะ บัดนี้ว่าบ่ดีอยู่ โอ้ย ที่ฟรีพร้อมตัว ของข่อยเช่าแพงกว่านี้ตัว เออ แม่นบ่เจ้าว่า ของเจ้าซ้ำนี่มันก็ดีอะไรยาย เนี่ยของเพื่อนนะคะ แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวนแล้วส่งให้ด้วยสี เอายายจะเปิดน้ำไว้เด้นี่ เจ้าบ่ปิดน้ำเด้นี่ เรื่องเปิดน้ำไว้ มันน้ำมันไหลไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ย เสียบหูให้ตั้งหลายหนก็เสียบหล่น เสียบหล่นละตั้งห้าหกที ตกใจเลยตื่นตอนตี 4 แหม เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง ตี 5 แล้วไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี มะเขือ มะเขือจ้า มะเขือไทยในต่างแดนนะคะ มะเขือไทยในไต้หวันนะคะ มันข่มขืนกันนะคะ มันเป็นกลายพันธุ์ไปนะคะเด้อ โอ้ย ชวนชม ชวนชม มันก็จะไปเอาหางจระเข้มันแก่หรือมันถืกแดดพี่น้อง จนว่าแดงจึ่งขึงอย่างนั้น โอ้ย งามงาม ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะยาย จะไปเอาอะไรมากมาย เออ ของเจ้านี่ปลูกหน้าฝนมันจะได้นะยาย ของเจ้าปลูกไอ้ผักชีลาวหน้าฝนมันจะงาม โอเค โอเค สวยนะคะ สวยนะคะ มันอีหยังนี่ บักแตงโมหรือบัก ดี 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 โอเคจ้า โอเคจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ